จากเส้นทางที่บ่าวโบ้ออกมาจากหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อ ป๊าดโธ่ ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย ถนนเมืองไทย ทุ่งนาเด้ เอา มาเบิ่งความหนาอีกจักหน่อยก่อนนะว่าหนาขนาดไหน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้โซล่า เสียงแคนลาว ตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะฮะทุกท่าน ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ถนนหมายเลข 2351 เนาะพี่น้องเนาะ ถนนเส้นนี้ถือว่าบ่าวโบ้จะเดินทางไปที่เขตพื้นที่อุบลราชธานี แต่ว่าจะไปเชื่อมต่ออยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปทางนี้ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่หน้าโรงเรียนเนี่ย ค้อวังวิทยา นี่คือจังหวัดยโสธร บันทึกการเดินทางของบ่าวโบ้ในการเดินทางไปในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าท้องฟ้าก็ฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะ มาฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่งนะฮะ เข้าไปยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศการเดินทางนะฮะทุกท่าน บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะเก็บภาพบรรยากาศเดินทางบนถนนหมายเลข 2351 นี้ไปจนฮอดพื้นที่ของยางชุมน้อยนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวตามบ่าวโบ้ไปเลยกันแล้วกันทุกท่านเอ๋ย ไป โอ้โห สดชื่นบรรยากาศ จากตัวอำเภอค้อวังนะฮะ บนถนนหมายเลข 2351 ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ บ้านป่าติ้ว บ้านบูรพา วัดพระโต ว่าซั่นนะฮะ บ่าวโบ้จะเดินทางเชื่อมต่อไปที่เขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปที่เขื่องในนะฮะ ถือได้ว่าจุดที่บ่าวโบ้อยู่นี่นะฮะ เหมือนเป็นพื้นที่ติดต่อกันระหว่างสามจังหวัดเนาะ ยโสธร อุบล แล้วก็ศรีสะเกษเด้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ จากตัวเมืองออกมานะฮะ ก็เป็นถนนกว้างเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอ้า เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกัน จากมุมนี้เนี่ยย้อนแสงลงมาพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ปานว่ากลางคืนนะฮะ จากตัวอำเภอ เห็นแต่ป่าไม้ เห็นแต่ภูเขา โอ้โห ถนนประเทศไทย ตอนนี้เฮาอยู่ที่วัดผาฮวนใต้ ผาฮวนใต้ ว่าซั่น ฟ้าฮวนใต้ นี่คือถนนในชุมชนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮะ หมู่บ้านในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธร จะมุ่งหน้าไปจังหวัดศรีสะเกษ สิ่งที่บ่าวโบ้จะเห็นและอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำบ่าวโบ้นะครับ บ่าวโบ้บ่ยอมเห็นผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยนะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้เป็นถนนเด้ มีเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างยามค่ำคืนนะฮะพี่น้องครับ ถนนเส้นนี้บอกเลยว่าเป็นถนนที่จะเชื่อมต่อไปศรีสะเกษ ไปอุบลได้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมนำบ่าวโบ้เด้เนี่ย พี่น้องเบิ่งเอาเนี่ยฮะ บรรยากาศต่างจังหวัดของประเทศไทยอาจจะเบิ่งแตกต่างกับภาพบรรยากาศของกรุงเทพเมืองใหญ่นะฮะบ่าวโบ้เองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศกรุงเทพก็เคยไปถ่ายคลิปวิดีโอมา ตอนนี้ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอต่างจังหวัดของประเทศไทย เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้จะไปทะลุไส จะไปฮอดไสนะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อถนนนี่พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ต่างจังหวัดไทยเป็นแบบนี้เด้ บ่แม่นว่าบ่าวโบ้ว่าเด้ นี่คือของจริง นี่คือของแท้ มาฮอดจุดนี้ มาฮอดตรงนี้ ถนนงามอีหลี งามออหล่อ งามกะเดี้ย งามกะหล่อ นี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าผลงานแตกต่างกัน ย้อนมีผู้บริหารที่แตกต่างกัน ประเทศไทยเพิ่นมี อบต. เด้อ้าย อ้ายฮู้จักคำว่า อบต. บ่
เคยได้ยินแต่อยู่ประเทศไทยแล้ว อยู่บ้านจักเขาเอิ้นอีหยังบ่ฮู้กัน
นั่นแหละ อบต. ของประเทศไทยนะอ้าย อ้ายฮู้บ่ว่าเขามีหน้าที่อีหยัง
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ บ่าวโบ้เองก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่า อบต. เนี่ยคือว่าเพิ่นก็ดูแลแต่ละตำบลเด้อ้าย ตำบลที่เพิ่นดูแลชาวบ้านเนาะ บ่ว่าสิเป็นหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฮะ เพิ่นก็สิมีนายอำเภอเด้ นี่แหละเพิ่นมีผู้บริหารดีเนาะ เพิ่นจั่งดูแลถนนหนทางนี่ นี่โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเลยนี่ โอ้ย เส้นแบ่งจราจรชัดเจนพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ บ่าวโบ้เห็นแล้วออนซอนหลาย ออนซอนถนนเมืองไทย ออนซอนถนนประเทศไทย นี่จากหมู่บ้านเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ออกไปสู่ทุ่งนา เบิ่งว่าถนนพุ้นน่ะ บ่าวทอง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาถนนเด้อ นี่แหละถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะ ข้างขวามือบ่าวโบ้เป็นทุ่งนาเด้ จักสิให้ว่าทางไปไสเนี่ย อ้ายทอง เจ้าว่าทางไปไส เอา ขอถามเจ้าก่อน
ทางคือสิแม่นหมู่บ้านสู่หมู่บ้านบ้างเนี่ย
โอ้ย ทุ่งนา ด้านซ้ายกับทุ่งนา
แม่น
ด้านขวากับทุ่งนา พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ป๊าด ออนซอนเด้ ออนซอนถนนเมืองไทย เอ้ย อยากลงไปสัมผัสอีกหน่อยนึงก่อนนะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวโบ้บ่ได้มาของจริงนะ ให้เห็นโตเห็นรูปร่างก่อน เอ้า สิย่างลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ทุ่งนา ป๊าด ถนน นี่คือถนนของแท้เลยนะพี่น้องเอ๋ยนะ นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย ด้านหลังของบ่าวโบ้นี่เป็นถนนแล้วก็มีทางเส้นแบ่งจราจรชัดเจน ลาดยางสวยงามนะ บ่าวโบ้เองจะเดินทางไปที่เขตพื้นที่ยางชุมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จากถนนเส้นนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ โอ้โห ลาดยางอย่างดีอย่างหนาเลยพี่น้องเอ๋ยนะ มวย15เส้นบุญบ่นี่15เส้นบุญในถนนนี่ อ๋อ โธ่ เอาเดี๋ยวเอากล้องออกมาให้พี่น้องเบิ่งชัดเจนก่อนนะว่ามัน อลังการขนาดไหนไอ้ท่องบ่ถ่ายบ่ไอ้
บ่
จากเส้นทางที่บาโบออกมาจากหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อป้าโธ่ ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยถนนเมืองไทยทงหน้าเด้ เอา มาเบิ่งความหนาอีกจักหน่อยก็หนาว่าหนาขนาดไหนหนาส่ำใดหนาเพียงใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความหนาของถนนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวเสียบ่าวโบออกมาถ่ายของจริงเนาะ จากถนนด้านหน้าของบาวโบจะเป็นถนน ลาดยางเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าถนนทางดำนั่นเองเดี๋ยวบาวโบจะไปเรื่อยๆไปด้านหน้าจนไปฮอดเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยัง ย่างชุ่มน้อยนั่นเองตามบาวโบไปเลยก็แล้วกันทุกท่านเอ๋ยโอ้โห ทุ่งนาทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอา บ่เสือเด้อบ่เสือ จากหลักกิโลนะฮะไปบอกทางค้อวังอีก10กิโลบนถนนหมายเลข2351เนาะพี่น้องเนาะ พ้นไว้อีก32กิโลเมตร ไปต่อข้างหน้านะฮะนี่เนาะเพิ่นว่าประเทศไทยเมืองศรีวิไลนะฮะประเทศไทยเป็นเมืองที่บอกไว้เลยว่า อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะฮะ ประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินสุวรรณภูมิบ่าวโบเองเห็นแล้วก็ตื่นอกตื่นใจโอ้ยคำว่า อยู่ประเทศไทยตั้ง10 กว่าปียังบ่ทันเซาตื่นเต้นอีกบ่เนาะพี่น้องเอ๋ยนะอันนี้คือจากใจบ่าวโบที่จะเล่าสู่ทุกท่านฟังเด้อเนี่ยความตื่นเต้นบ่สามารถห้ามตัวเองได้เนาะพี่น้องเนาะความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นเองนะฮะความตื่นเต้นบ่ได้เสแสร้งจากใจอีหลีนะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเองก็ถือว่าอยู่ประเทศไทยหลายสิบปีก็ แม่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ละพื้นที่บ่าวโบเองก็ยังบ่ทันเคยไปแต่ละพื้นที่บ่าวโบเองก็ยังบ่เคยมาอยู่ข้างหน้าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นไปได้บ่นะฮะยางชุมน้อยจากจุดนี้อีก5กิโลเมตรบ่ดนบ่ไกลบ่าวโบจะฮอดแล้วพื้นที่ที่เชื่อมต่อไปอย่างจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะจากยโสธรกะร่อนไปที่ศรีสะเกษเชื่อมต่อไปยังอุบลราชธานีมื้อนี้ได้เห็นชุมชนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจากถนนที่กว้างใหญ่สุดสายตาจากถนนที่บอกเลยว่าต่างจังหวัด จากถนนที่บอกเลยว่า ทุ่งไฮ่และทุ่งนาจากถนนที่บอกเลยว่า สวยงามตาอีหลีอีหลีทุกท่านเอ๋ย ป๊า ทางไปหน้าอีอ๋อเหรอตัวเนี่ย นี่แหละคือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยนี่แหละคือถนนในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนี่คือถนนในพื้นที่ของจังหวัด ศรีสะเกษที่เชื่อมต่อกับยโสธรจากอำเภอค้อวังไปที่อำเภอยางชุมน้อยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเบิ่งเอาที่ล่ะเดี๋ยวหาว่าบาโบอวยนะนี่คือความจริงเบิ่งที่ละถนน ลาดยางอย่างดีงามอีหลีเนี่ยเส้นแบ่งจราจรชัดเจนเนี่ยมีหอดไหลทางเนี่ยบ่าวทอง
อืม
จะเห็นบ่นี่ไหลทางนี่เนี่ย
อืม
บ่แม่นถนนอีกเลนหนึ่งเนี่ยมีไหลทางสำหรับจักรยานเนี่ยเอ้ย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเนี่ย บ่แม่นว่าบาโบเสกสรรปั้นแต่งคำมาเว้าคำมาเยินย่ออ้ออวดเด้พี่น้องเอ๋ยนะความจริงคือความจริงเนาะถ้าพี่น้องท่านใดเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง นะฮะอยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยบ่มักในสิ่งที่บาวโบนำเสนอ บาวโบกับบ่ได้เดือดร้อนเนี่ยเพราะว่าบาวโบเองนำเสนอในความจริงในความเป็นจริงเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่ร้ายอย่างใดเนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่ได้ดูหมิ่นบ่ได้ หาว่าให้บ้านตัวเองเนี่ยบาวโบก็ฮักในแผ่นดินเกิดเนาะพี่น้องเนาะแต่จากจุดที่บาวโบเคยอยู่นะบาวโบบ่เห็นความเจริญแบบนี้เมื่อมาเห็นแบบนี้เช่นนี้บาวโบเองก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นใจก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิตว่าได้มา กะเพียงเท่านั้นเองเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเจตนาอื่นใดเพื่อจะไป ด้อยค่านะฮะฝากท่านผู้ชมท่านนั้น เข้าใจในสิ่งที่บาวโบเฮ็ดนะฮะเข้าใจในสิ่งที่บาวโบกำลังทำและนำเสนอณตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมบ่เชื่อเนาะ จากยโสธรพื้นที่อำเภอค้อวังตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่า จะมาในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฝากสวัสดีทักทายเนี่ยพี่น้องเนี่ย FC ที่ติดตามคลิปวิดีโอของบาวโบเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษแล้วเนี่ย ยางชุมน้อยนั่นเองพี่น้องเอ๋ย โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะนี่เด้นี่เด้เขตพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจากถนนหมายเลข2351เนี่ยบาวโบเองก็มาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข2086เนาะพี่น้องเนาะอุบลราชธานีไปทางด้านซ้ายตัวจังหวัดศรีสะเกษเข้าไปทางด้านขวามือบาวโบเด้อโอ้ ฝ่าย้อนแสงพี่น้องเอ๋ยนะนี่เขตพื้นที่ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษบาวโบมาฮอดเด้อมาฮอดเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ว้าว บ่เชื่อก็ลองเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบ้เด้อเดี๋ยวสิว่า บ่าวโบ้ตั๋วบ่าวโบ้บ่ได้ตั๋วเด้ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย ยางชุมน้อยศรีสะเกษศรีสะเกษโอ้โหพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถนนหนทางประเทศไทยนะดีตลอดทุกเส้นทางนะฮะอย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะบ่โดนบ่ไกล10กว่ากิโลเมตรก็มาฮอดเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนี่ไงพี่น้องนี่ไง เห็นแล้วเป็นจังไดเห็นแล้วเป็นจังไดตามป้ายบอกทางบ่าวโบ้จะลงไปก่อนนะพี่น้องเอ๋ยนะ นี่ป้ายบอกทางกันทรารมย์นะอีก ตรงไปอุบลราชธานีก็ตรงไปเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวป้ายบอกทางด้านหน้าของบ่าวโบ้พี่น้องเอ๋ยนะอำเภอเขื่องในเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็เก็บภาพมาบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องได้เห็นได้รับชมนำบ่าวโบ้นะฮะก็สิ ถือว่าจะเดินทางไปต่อ นั่นเราพี่น้องเอ๋ย ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าอยู่ในเขตของอำเภอยางชุมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดศรีสะเกษนี่คือถนนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ตรงหน้าด้านหน้าบ่าวโบ้ไปจะไป โรงพยาบาลยางชุมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็เดินทางมาฮอดแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะรับชมเพื่อ เป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะด้านหน้าจะเป็นเส้นทางที่ไป ตัวโรงพยาบาลนะฮะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมท่านที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ